สวัสดีค่ะ ดิฉันนางทิชรัตน์บำเพ็ญหรือว่าครูแอมนะคะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ อยู่โรงเรียนวัดเมืองใหม่ ซึ่งตั้งอยู่เลขที่ 193/1 หมู่ 5 ตำบลเทพสตรี อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต งานที่ได้รับมอบหมายในงานการสอน รายวิชา วิทยาการคำนวณระดับชั้นป .4 ถึงป .6 รายวิชาคอมพิวเตอร์เพิ่มเติมระดับชั้นป .4 ถึงป .6 รายวิชาศิลปะในระดับชั้นป .4 ถึงป .6 และรายวิชาการงานอาชีพในระดับชั้นป .4 ถึงป .6 คติประจำใจในการทำงานวันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวาน งานที่ได้รับมอบหมายนอกเหนือจากงานสอน เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 งานสนับสนุนการสอน เป็นหัวหน้างานงบประมาณ รับผิดชอบงานประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน รับผิดชอบงานสารสนเทศของโรงเรียน รับผิดชอบโครงการโรงเรียนคุณธรรมโปร่งใส โครงการโรงเรียนคุณธรรมสวท และโครงการคุณธรรมจริยธรรม ขอบคุณค่ะ ค่ะ แล้วก็ขอฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ ช่อง YouTube ชื่อครูแอมพาทำและ วัดเมืองใหม่ by ครูแอมมี่นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ